สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เข้าพิธีผูกแขนแล้วนะคะ โอ้โห
ยังยังยังบ้านได้แก้ว
แก้วอยู่ไหนเด้
มา
สามพี่น้องเลยนะคะ
เอา
เป็นลูกหลานของปู่ผ่องย่าพา
แก้วน้ำหน่อย
ทั้งหมดเลยนะคะ
หามาแล้วสาว
ค่ะ
แก้วนี่แล้วบอกบ่ใหญ่บ่ปวด
มีพิธีนะคะ มี มีพิธีก็คือ
บ่ ไปสิเอานี่ไปใส่
มีไก่นะคะ มีไก่ มีไข่ มีฝ้ายผูกแขน มีพานบายศรีนะคะ สงสัยจะสูตรขวัญแล้วล่ะค่ะ
แก้วใบละสิบบาทเจ้า
แม่วางไว้ก่อนก็ได้ วางสายไปก่อนก็ได้ เข้าไลน์เลยไม่เป็นไร
แขน
ปู่ก็จะนั่งดูลูกหลานอยู่นะ เดี๋ยวว่าปู่จะลงมาผูกแขนให้ลูกหลาน
สามคนก่อน
ตอนนี้ก็จุดเทียนแล้วนะคะ จุดเทียนแล้ว
แลนั่งกลาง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 ลูกเออ
ไหนก็มูก็อยู่กลาง
เอาเป็นยังผู้น้อย ตามตามฐานะบ่เป็นลูกป้าลูกลุงบ่หรือว่าจะไง อ๋อ
โอ้ยกับบักบี้คุณแล้วตอนไหนล่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้แหละ
อันก็ผูกคนบ่รับเลย
อาจจะเฝ้าแล้วสั่นไปไง
เอาปัจจัยนั่นมันก่อนจะลงเสือแล้วโลดเอาผูกตะไฟนั่นได้ลงเสือแล้ว
ผูกเจ้าฝ่ายหันอันปัจจัยนั้นเอาก้อนใส่ถุงเอาเอาใส่ถุงเสื้อเอาผูกเจ้าฝ่ายหันผูกแขนนี่โผล่
อันมาโอ้ยพระเจ้าจะยกอ้อย่อคู่ให้นั่น
ตอนนี้กำลังยก
ใครอยู่
ไม่ไปวัดขายของรุ่น
มันบ่ได้คือ บ่ยาแต่ว่าบ่ให้เมีย
เอออัน
ผูกแขนให้หมอสูตรก่อนนะคะ ผูกแขนให้หมอสูตรก่อน
อีซี่อันนี้ก็ลูกเขยมั้ง เขยอีซี่
บ่บ่ใหญ่อยู่ก็มีตัวเจ้าเฮ็ดไม่บ่เลยตัวเฮ็ดไม่นั่นล่ะ
เออ
สาม นั่งคือหมอนั่นนี่ต้องบ่ปวด
นั่งบ่ได้
นั่งบ่ได้ โอ้ จังสิได้ เอาตั้งใจเด้อเด้อ
ยังน่ะย่านหมู่ว่าบ่มีสา
อยาก
เจ้ากันแท้โลด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่กับแม่ละแม่
เออ
ข้างข้างข้างหลังจะไม่ถนัดแขน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปใส่
พุทธาพุทธาพุทธาธัมมาพุทธาพุทธาสังฆาพุทธา
โอ้ยก็สิหอมแม่จักหน่อย
จับพม่าจับพระขวดมันโยมมอบให้พระเพิ่นซื้อขวดให้แต่ว่าพระบ่มี พระเพิ่นหนีไปเที่ยวพระผู้สาว เพิ่นได้ผู้ขามาแทนเด้อ ผิดพลาดประการใดโหสิกรรม เอาเพิ่นว่ามื้อนี้มื้อสัน มอบให้พวกข้ามาสู่เราทำควรให้แก่ลูกแก่หลานไปทหาร จากนี้ต่อไปก็ให้เป็น อยู่ดีมีแห้งทั้งสามคนเด้อสามหนุ่มสามสหายนี่ล่ะมีความสุขความเจริญเด้ออายุวันนาสุขภาละตลอดทุกคนทุกคน
จ้า
บอกว่าได้สามคน
เส้นยาว อันยาวเด้อันยาวเด้
สาม แล้วก็สาม
เอาตัวยาวๆ
จังเศร้าเอาจังเศร้าลงมือได้
เอา ตัวยาวๆ
ตั้งฟังด้วย
ก็จะเอาดุเลยที่
ก็บ่โดนดอกประมาณจักสองชั่วโมง
โอ้โห
มันจะไปกินน้ำก็ได้
อาลิตวานเมตังสเมตาปทันตัง อาวิกิติตาปริตังมนันตุ สาเกกาเมจลูเปคิริสิขลตเตจันตาลิเกมิมาเน ทีเประเตจกาเมตลุวนาคหาเน เกหาวันตุเมเกเตภมาจยันตุ เทวาสรตาลวิสมยขะคันธปะคัง เตตันตาสันติเกยังมณีวาลาวาจนังสาโทเมสุนันตุ สาธุเทพเจ้าเราเทพาเทพดาผู้เออคันว่าผู้อยู่สูงให้มาเลี้ยวลำเด้อขานว่าผู้อยู่ต่ำให้มาเลี้ยวก้อยมาเป็นสักขีพยานให้แก่ลูกแก่หลานเราทั้งสามคนนี่ล่ะสามเท่าสามหนุ่ม เพิ่นสิไปทหารเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่แหละเออจากนี้ต่อไปเพิ่นเลยให้สู่เราทำปวนขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทพาเทพดาภูมิผู้อยู่สูงให้มาเลี้ยวลำขานว่าผู้อยู่ต่ำมาเลี้ยวค่อยมา ให้สักขีพยานให้อยู่ดีมีแห้งตลอดทุกตนทุกคนที่มาร่วมในงานนี้ก็ดี ผู้สิไปทหารก็ได้ให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่ดีมีแห้งให้ในพุนละหมื่นหมื่นปีพุ่นเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าไออย่าหนาวเด้อนิพพานาปฏิโยโหตุ สา ว่าดอกตัวนี้คือสูงจังวะ สูงกับบ่เป็นหยังเนาะ แต่แต่แต่พอกับแม่เขายังเป็นผู้ทำสูงเนาะหลามไร เขียนไทยภาคลาวบาลีล้วนๆนะลูกนะจำให้แม่นคำหนึ่งเอา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปี พุทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปี สังฆังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกกาลิโกเอหิปติโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสภุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอนุโยปานุโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
อ้าวเพิ่นนี่เพิ่นมาอยู่ข้างหลังบ้านนี่
เอาไปทางไกล
เรื่องคู่ไป
อยู่หน้าแล้วใส่ขวดนึงแล้วใจมัน อยู่ในใจมาเปิดหาอะไรได้
สิบห้านาทียังโดด
วงเขา
เสียสี เสียเทปาพร บวรแวนเวเสกาเตเลเตโส ไสยตุภวังไสยมังคลาดิเล ข้าเนกสวัสดีไมตรีจงเม แก่ท้าวพระเจ้าเสนามาตย์สีทาลาสกุมาร จงอยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าภริยาทั้งบุตรและลูกเต้าขอให้เจ้าได้เป็นใหญ่ แก่โกคุณทั้งหลายทิ้งสำบายพังลำเลือข้าแก้วเกิดกลางง่วงทางลิพ้นและไปน้อยอายุคอยจากสีวัง ขอให้เจ้ามีอายุยืนยาวบ่น้อยขอให้เจ้าได้หอดห้อยเก่าขวบเนา นาน ฝูงมัวศัตรูมารอย่ามาเบียดบังใน ข้อแก่ปากแก่นใดตัดสองสรญานคอยลงมาจูงแขนหลานเจ้าให้ใหญ่สูงคอยลงมาจูงแขนหลานเจ้าขึ้นในกวง สี่สีมือนี้แม่นมือมาสันวันนี้แม่นวันดี สี่สีมือนี้แม่นมือมัน มันในเจ้ามันยิ่งกว่าก้อนบะแอนมันในเจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันในเจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกยราชมันในเจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันมันในเจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสทองแจ้งมันในเจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแทน พระยาผมอยู่ปากฟ้ามือนี้มันมือสง่าหมอทว่ามือแข็งวันดี วันดีที่อมุตตโส สิทธิโยกพุทธละมังคลามเพิ่นยังไม่อาราธนาอาจารย์อุสลาดมานั่งอาจคูณควรคูณควรขึ้นเสมอจอมปราสาทคูณควรขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์ มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตโศกตกใบนี้แม่นตกใบจันทร์ขันนานี้มันขันใบแก้วคุณนางตกแต่งแล้วจึงไม่คอยคูณควร คูณควรขึ้นเสมอจอมปราสาทคูณควรขึ้นเสมอธาตุสีจันทร์ มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีข่อยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมือง บุญเนืองงามยิ่งย้อยทั้งลุ่มน้อยและปานกลางทั้งเฒ่าหามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาลี ทั้งเศรษฐีและถวยขาขึ้นขี่คอมาเอื่นเหียกเอาขวนมาพาลานพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สนล้อนเมื่อแต่เฮาตัวนี้แล้วย่อผ้าขวนขึ้นมันก็บ่มีแกน เมื่อแต่เฮาตอนนี้แล้วย่อ